กินขนมต้มกัน <laughs> อันนี้ก็มาต่อจากสัปดาห์ที่แล้วที่อัดไปนะครับ ก็ ไม่สามารถจะเล่นทีเดียวให้จบได้นะครับ ก็เหนื่อยอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว จะลงให้ดูเลย ยาวๆ อัดยาวๆ แบบลงไปคลิปยาวๆ ให้ทุกคนดูนะครับ ก็ ไปลุยกันต่อในคืนที่สามนะครับ ทุกคนกับ Five Nights at Freddy ภาคหนึ่ง โอเคครับ ไป สำหรับคืนนี้จะเป็นคืนที่ยากขึ้นเพราะว่าเฟรดดี้จะเริ่ม อ่า ออกเดินทุกคน ก็ มันน่าจะจู่โจมเร็วขึ้นนะ
Hello, hello. Hey, you're doing great. Uh, most people don't last this long. I mean, you know.
ไม่ไม่คุย ไม่คุย อืม เป็ดไปแล้วหนึ่ง เป็ดไปไวมากตอนนี้ มันจะเน้นปวดเรานะทุกคนเป็ดอะ ส่วนมากกระต่ายจะมาฝั่งนี้ทุกคน ส่วนเป็ดก็มาฝั่งนี้ เป็ดมาไวมากทุกคน แบตจะหมดหรือเปล่า แบตมันจะหมดไวตอนนี้ มันมาเน้นป่วนนะทุกคน เป็ด ไวมาก มันจะอยู่เฝ้าเรานานที่สุดนะทุกคน ทำให้เราเสียพลังงานได้มากที่สุดเลย ไปยัง ไปแล้วทุกคน วาย เมื่อกี้เจอเป็ดทุกคน เป็ดไปอยู่ห้องนี้แล้ว ไวมาก เราต้องดูฟ็อกซี่ด้วยคน ฟ็อกซี่อยู่ไหน อยู่ไหม ฟ็อกซี่ไม่อยู่ ถ้าเราไม่ดูมันเลยมันจะเข้ามาได้ไวนะ ฟ็อกซี่ทุกคน ตีหนึ่งละ อืม เฟรดดี้ยังไม่เดินเลย เป็ดไปแล้ว เป็ดอยู่ไหน หาเป็ดไม่เจอ อืมเจอเป็ดละ มันมาตื้ออะทุกคนพลังงานเราจะหมดเร็วขึ้นนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะมันไปยัง ไม่ไปอีก ยังไม่ไปอีก ต้องคอยจับตาดูพวกนี้ไว้ดีๆทุกคน แล้วก็อย่าไว้ใจฟ็อกซี่ด้วย ไปแล้ว บันนี่ไปแล้ว ไวมาก เป็ดไปแล้วด้วย ตีสามแล้ว อยู่ห้องนี้หมดเลย สองตัวต้องคอยดูมันดีๆ ต้องคอยดู แบตหมดไวมาก อยู่ครบนะทุกคน แบตเหลือสามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่น่ารอด เล่นยาก เฟดดี้มาแล้ว ไม่ใช่เฟดดี้ บันนี่ เป็ดไหมอ่ะ อืม อันนี้ไม่มา เจอลูกตา เฟดดี้อยู่ตรงนู้น บันนี่ อือหือ ไกลมากทุกคน นี่ แบตเหลือสิบ ไม่น่าทันแล้วทุกคน ไม่ทัน ไม่ทันจริงๆ โดนหลอกแล้ว เจอลูกตา บันนี่อยู่ห้องซ้าย เอ้ย บันนี่แถวนี้แหละ เจอฟ็อกซี่ดู จับตาดูฟ็อกซี่ดี หมด แบตหมด หมด แพ้ทุกคน แพ้ แพ้ เราแพ้แน่นอน ขอให้หกโมงก่อนได้ปะ ขอหกโมง ขอให้หกโมง สาธุ เฟดดี้น่าจะมา มาละ เราต้องแกล้งตายทุกคน เราต้องอยู่นิ่งๆ เมื่อกี้ตีอะไรนะ เพิ่งจะตีสี่เหรอ หรือตีห้า ไม่แน่ใจ เฮ้ย สวย ยื้อเวลาได้อะทุกคน สวย สวยเลย สวยเลย ผ่านไปอีกคืนทุกคน สวย อันนี้ก็ผ่านไปคืน อันนี้ขึ้น อันนี้เข้าคืนที่สี่อะทุกคน จะเล่นจนจบภาคได้หรือเปล่ามาดูกันมา อืม บันนี่ไปไวตอนนี้ อืม
Oh, hello. Hey. Hey, wow, day four. I knew you could do it. Uh, hey, listen, I may not be around to send you a message tomorrow.
บันนี่ไปไวมากตอนนี้ต้องต้องจับตาดูฟ็อกซี่ด้วย เลย
It's been a bad night here for me.
อืม
Um, I- I'm kind of glad that I recorded my messages for you uh, when I did.
ไปทั้ง คู่เลยบันนี่กับ เอ มัน ชื่ออะไรนะ
Uh, hey, do me a favor.
ชิกกี้ชักกี้อะไรสักอย่างเนี่ยมันเป็นเป็ดมันไม่ใช่เป็ด
Maybe sometime
ทุกคนเป็นไก่
uh, you could check inside those suits
ลูกเจี๊ยบ
uh, in the back room. Uh, I'm gonna try to hold out until someone checks. Maybe it won't be so bad.
เป็ด หายทุกคนเป็ดไปไวมาก
I, I, I always wondered what was in all those empty heads back there.
เลยอยู่นะ
You know. Oh no.
เดี๋ยว อย่าบอกเฟรดดี้หาย เฟรดดี้ไปแล้วทุกคน บันนี่ไปไวมาก บันนี่อยู่ที่เดิม แล้วเจ้าเป็ดอยู่นี่ ต้องคอยดูไอ้เฟรดดี้ด้วยที่ไปโผล่ห้องไหนเจอแล้ว ตอนนี้ยากมากเลยเฟรดดี้กำลังเดินมา เป็ดมันยื้อเรานานมากทุกคนเป็ดยื้อนานมาก กระต่ายก็ยืนรอนานมาก เป็ดอยู่ปะ ยังอยู่อะทุกคน เฟรดดี้หาย กระต่ายยังอยู่ เป็ดไม่อยู่ อืมเดี๋ยวแล้วเฟรดดี้ อุ้ยเชี่ยกดผิด อืมสองทาง ไปละ เฟรดดี้ยังอยู่ วันนี้อยู่นะ เฟรดดี้อยู่ปะ อยู่ ไปแล้วหาย แบตเหลือยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตายไปนู่นละไกลละ เป็ด เอ้ยเฟรดดี้มายังไงอ่ะโหมาไวมากโหดุ้งเลย มาไงเนี่ยเปิดประตูอันนี้เหมือนมันหลอกอะไอ้กระต่ายไอ้กระต่ายไปเหมือนเฟรดดี้มันแอบอยู่อะทุกคนคืนนี้คืนที่สี่ จะเล่นยากขึ้นเพราะว่ามันจะเริ่มเดินกันมาสี่ตัว ไอ้สามตัวมันจะเริ่มแบบเข้าใจไหมมันจะเริ่มเกมจะเริ่มไวขึ้น คืนที่สี่ มันมีทั้งหมดห้าคืนนะทุกคนก็ เป็นตัวอ่าเป็นเนื้อเรื่องหลักก็จะมีห้าห้าตอนนะห้าคืนทุกคนเราก็ต้อง ให้มันผ่านคืนที่สี่ไปก่อนอ่ะมันถึงจะปลดล็อกด่านพิเศษแล้วทุกคนก็ จบภาคก็คือสมมติว่าเล่นหมดภาคนี้ก็จะมาเล่นภาคสองนะทุกคนก็อืม เป็นกำลังใจด้วยกันให้กันทุกคน ก็เกือบ มันก็ไม่เกือบแล้วทุกคนมันก็ตีสองตีสามแล้วอะแต่ว่าก็ อีกหลายนาทีอยู่มันจะจะผ่าน มันแบบ มันกะไม่ถูกว่าจะต้องดูตัวอะไรเลยจริงๆคือแบบไปดูตัวนู้นไอ้ตัวนี้ก็มาแล้วมาแบบเห็นปะเมื่อกี้ที่เป็ดมาเปิดมาเจอกระต่ายโหแล้วแบบ แป๊บเดียวไอ้เฟรดดี้มันโผล่เข้ามาในประตูแล้ว คือเราต้องจับตาดูมันเรื่อยๆคนผมเข้าใจว่าตอนแรกเป็ดมันมายืนแล้วเฟรดดี้มันหายไงทุกคนแต่ว่าตอนตอนผมเปลี่ยนไปอีกเป็นกล้องอีกกล้องหนึ่งอะแล้วเหมือนเป็ดมันไปอยู่ห้องบนซ้ายอะแล้วผมก็เลยเปลี่ยนเปิดเป็นประตูเพราะผมกลัวแบตจะหมดไง แล้วมันก็โผล่เข้ามาเลยโห ยากจริง เท่ากับเราผ่านไปสามด่านแล้วทุกคน เท่ากับเราผ่านไปสามด่านเองเนี่ย ขาดอีกสองด่านก็คือคืนที่สี่กับคืนที่ห้า